กลับมาอยู่กับครอบครัว The Queen กับการเป็นดาราของสองสาวคนใหม่ของเรา วันนี้เราจะมาเล่นแก๊ง The Queen ให้ยิ่งใหญ่กันครับ ตอนนี้ก็ต้องฝึกก่อนนะ พี่สาวเริ่มงานใหม่แล้ว ผมให้เขาสตาร์ทงานใหม่แล้วครับ ต้องไปเริ่มงานใหม่อันนี้ไง เจ็ด พี เอ็ม วันจันทร์ เราต้องฝึกฟิตเนสเลเวลสองนะ ตอนนี้ผมอยากให้พี่สาวเขาอะเป็นห้าดาวก่อนน้องสาวครับ น้องสาวก็ไปฝึก skill อย่างอื่น ทำงานให้แบบเต็มประสิทธิภาพก่อนไง แล้วเดี๋ยวค่อยทำน้องสาวเขาไปครับ เป็นคนๆไป ตอนนี้ก็ให้เขาฝึก acting ไป จะได้เป็นห้าดาวได้แบบไวๆเลย เพราะผมทำสองคนไม่ทัน ผมก็จะเน้นที่งานของพี่สาวไง วันนี้เราจะเอา skill นี้ให้ได้กันครับ ไปดูก่อน ชึบ นี่ครับ จะเป็นอันนี้ที่ผมต้องการนะ เพราะว่าจะ skip งาน audition ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องรองาน audition ไม่ต้องไป audition เพื่อจะให้ผ่าน ผมก็จะไปเล่นอันนั้นครับ skill อันนั้น เอ้า เขาเลิกทำแล้วเหรอ skill สอง อ๋อโอเค skill สองผ่านพอดีเป๊ะเลย สุดยอด พี่สาวก็ได้พักผ่อนนะ ส่วนสเตลล่า หัวหน้า The Queen เราก็วาดรูปครับ เสร็จแล้ว นี่ไง abstract เพราะเราต้องเอาเงินเข้าบ้านด้วย แล้วก็สเตลล่าจะอยู่บ้านได้ครับ เพราะว่าเราจะเพิ่ม fame ตรงนี้ขึ้นได้เรื่อยๆเลยไง โดยที่ไม่ต้องไปทำงานใหญ่ fame ก็จะยังค้างอยู่ ที่เหลือก็ทำ point ตรงนี้ครับ ทำตัวให้แบบเป็น evil หน่อยเนาะ ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปพ่นสีคนอื่นนะ น่าจะแจ่ม ผมจำได้ว่าสเตลล่าเขาไปแปะไอ้นั่นแล้วนะ บน Wall of Fame อ่ะ น่าจะแปะเรียบร้อยแล้ว
Zisamba.
ฮิพวกเธอ ผมต้องเล่นน้องสาวมั้งแล้วมั้งเนาะ จะได้แบบทีเดียวเลย ให้เขาแบบหนึ่งดาวมั่งอ่ะ เพราะว่าแบบนี้มันขึ้นช้าครับ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ออดิชั่น มีอะไรง่ายๆไหม เหมือนกันเลย งั้นก็ทำอันแรกก็ได้ครับ เพราะว่างานคล้ายๆกับพี่สาวเลยนะ มันเป็นเอเจนซี่เดียวกันไง มันก็เลยมีงานเหมือนกันน่ะ ต้องทำคนละเอเจนซี่กัน เรียบร้อย รอออดิชั่นพร้อมกันเลย แต่ผมจะเล่นพี่สาวเขาครับ น้องสาวผมจะ skip ไปก่อน เพราะว่าเราเล่นพร้อมกันไม่ได้นะ เนี่ย มันจะวันเดียวกันเลย เวลาเดียวกันเด๊ะ ฟิตเนสเขาน่าจะเรียนรู้แล้วหรือเปล่าน้องสาวอะ อ๋อ ยังเลย ต้องไปฝึกชกมวยก่อน เราต้องทำเงินให้ได้ต่อวันประมาณ สองพัน ก่อนตอนเนี้ย เพราะว่าค่าไฟที่เราจ่ายไปมัน แปดพัน ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องเก็บไว้จ่ายค่าไฟด้วยครับ ทำประมาณ สองพัน น่ะ ต่อวันก็ได้แล้ว ในการจ่ายค่าไฟรอบหนึ่ง แต่เราก็จะเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านในตอนนี้ครับ เงินแบบจำนวนไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเลเวลสิบนะ รับรองได้ครับ เงินจะพุ่งมากเลย ต่อวันเราสบายมาก ทำแค่สองรูปต่อวันเราก็จ่ายค่าไฟได้แล้วไง เสร็จเรียบร้อย ขายรูปทิ้งครับ ฝึก skill เรื่อยๆเลยสเตลล่า เพราะว่าเขาจะอยู่แต่บ้านและไม่ต้องทำอะไร fame มันขึ้นอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ แต่ถ้าเป็น masterpiece เราจะได้สองบวกบวกเลยครับ ดีมากนะ ฮะ ทำความสะอาดห้องน้ำ ผมทำห้องครัวไปใหม่ครับ นี่ มันจะมีมุมตรงนี้ออกมาเพิ่มเติมนะ ให้มันดูสวยๆหน่อย เพราะห้องครัวมันใหญ่ไง แล้วเดี๋ยวค่อยทำตรงนี้ให้เป็นโต๊ะใหญ่ครับ จะได้กินข้าวกันพอดีคนเลย ส่วนข้างบน
Room.
มันก็ทำสีใหม่ ให้มันสวยงามขึ้น สีมันจะได้ไม่เหมือนข้างนอกเรา ผมจะทำข้างนอกให้เป็นสีไม้ประมาณนี้แหละ เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นลานกลางบ้านนะ เป็นทางเดินอะไรทำนองนี้ครับ มันจะดูสวยกว่าเลยทีเดียว นอนกันหมดแล้วพวกเธอ เขานอนกันไวมากเลยเนาะ
Huh.
สเตลล่าก็วาดรูปต่อไปครับ
Yakalau.
สเตลล่าเป็นคนเดียวที่หาเงินเข้าบ้านต่อวันได้นะ
Ah.
เขามีวิดีโอที่เขาต้องทำด้วยไง ผมไม่ได้โปรโมทเลยเนี่ย
Kumiao.
ลืมเลย โปรอัปเกรดเหมือนเดิม
Ha.
ถ้าอยากได้วิดีโอเก่าราคาสูงขึ้นแล้วก็โปรโมทโอวิดีโอไปครับ เพราะผมยังไม่ได้ทำวิดีโอใหม่ตอนนี้นะ วันนี้สาไปปุ๊บระบบงานล่มเลย แล้วก็ยังไม่ทำ production กัน เหมือนแก๊งซูซานอย่างเงี้ย เขาจะทำเป็น production เลยครับ ทุกๆตีสามก็ต้องมาอัปโหลดวิดีโอที่เขาทำกันอย่างนี้ แก๊งซูซานนะ แต่ตอนนี้คนมันไม่ทัน คนเดียวทำไม่ทันหรอก มันต้องมีคนอัดวิดีโอ แล้วก็ต้องมีมือฉมังในการตัดต่อด้วยนะ ต้องให้เขาห้าดาวกันให้หมดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มทำ production กัน คราวนี้ก็จะอยู่บ้านได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โคตรเท่
Oh, Basky Gazoo.
มันจะมีรูปหนึ่งของสเตลล่าเท่มากครับ ที่เขาไปเดินบ้านของซูซานอะ ทำหน้าแบบอย่างเท่ เหมือนแบบหัวหน้าแก๊งดีไง
Ha.
ตอนนี้เขาเหมือนใส่ชุดนอนอยู่ไง เพราะเขาอยู่แต่บ้านดูดู
Flina Bali.
อืม โมโหไอ้แก ผมโปรโมทโอวิดีโอก่อน แล้วก็นอนครับ พร้อมสำหรับการออดิชั่น ผมว่าน่าจะผ่านแล้วแหละ มันไม่ได้ยากเลยครับ งานออดิชั่นน่ะ ทำ skill ให้มันถึงเท่านั้นเองก็ได้แล้ว นอนกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมจะดูมุมนี้มันสวยดี รอคนตื่นครับ เช้าวันใหม่ ตื่นแล้วเหรอ น้องสาวตื่นก่อนเลยแอนนี่ ลงไปกินข้าวทันทีทันใดเลยนะ รู้สึกว่า skill ฟิตเนสเขาจะหนึ่งอยู่ ต้องฝึกเรื่อยๆ ให้เขากินข้าวก่อนแล้วกัน คนที่เราไม่ได้ไปเล่นที่สตูดิโออ่ะ เราต้องทำให้ skill ถึงครับ ไม่งั้นมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านนะ แล้วก็ได้เงินน้อยด้วยไง เอ้า ฮะ ดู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  เหมือนอโรล่าเดะเลย ออดิชั่น เจ็ด พี เอ็ม เลยเหรอ เหนื่อย เพราะว่าไอ้นี่ครับ ออกกำลังกายไปเมื่อวานนะ ต้องฝึกให้ชินน่ะ ออกกำลังกายเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็หายเหนื่อยเอง
Oh, Flamon.
ต้องไปสปา เขาจะได้หายเหนื่อยไง มันจะมีสปาอยู่ ภาค spa day แหละครับ จะมีเหมือนออนเซ็นที่ผมสร้างเอาไว้ แล้วก็จะมีพวกอ่างอาบน้ำสำหรับพักผ่อนด้วย เขาจะได้หายเหนื่อย แล้วกินอะไรนะ แคคเกอร์เหรอ เฮ้ เธอดูดูดูมันหอมตรงไหนนะแคคเกอร์อะ ทำท่าทำทางจริงเลย ผมต้องเล่นให้แอนนี่เลเวลสองก่อนตอนนี้ครับ เช้าแล้วครับตีห้าตื่นกันเช้าโคตร หลังบ้านไม่มีไฟเลยอะต้องลงแบบที่นั่งเล่นสวยๆให้เขาเนาะ ประตูทางเข้าทำเพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับ เขาจะได้เดินวนได้ไง จะได้ที่ห้องตรงนี้มันเล็กไปหน่อย ผมอาจจะทำเป็นชั้นสองเพิ่มไปเลยอะ ก็คือทำเป็นทางโล่งไปเลย แล้วก็ทำตรงนี้เป็นสตูดิโอ เพราะว่าพื้นที่บ้านมันใหญ่ครับมันไม่ใช่เล็กๆเลยนะ ข้างนอกเนี้ยผมสามารถออกไปสร้างได้ไงเพราะฉะนั้นผมก็จะทำทางนี้เพิ่มไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะไปสร้างคลับของเขาแล้วครับ ของแก๊งเดอะควีนเรานั่นเอง ที่ผมคิดไว้นะผมอยากให้มีต้นเงินให้เขาไปเก็บต้นเงินสำหรับแก๊งเดอะควีนเราได้ไง ตอนนี้แก๊งเดอะควีนมีทั้งหมดแค่นี้ครับ อีกสองคนยังไม่มานะยังไม่ปรากฏตัว น่าจะเป็นพุดดิ้งอะแหละเข้ามา
Kumiao.
อีกคนนึง ส่วนอีกคนนึงผมยังคิดไม่ออกอะไว้ก่อนครับ ที่ขับก็จะมีต้นเงินแล้วก็เป็นที่สำหรับเดอะควีนโดยเฉพาะคนอื่นจะไม่สามารถเข้าได้นะ แต่ยังไม่ได้ speed build ครับเดี๋ยวค่อย speed build อยากสร้างคลับให้เขาแล้วอะเพราะคนอื่นเขามีคลับกันหมดแล้ว มีแก๊งเดอะควีนนี่ยังไม่มีคลับแก๊งเดียวเลย กินข้าวและแอนนี่ ดูดิท่า ทำหน้าทำตา เช้าแล้วตอนนี้ ถ้าวิวก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราเห็นข้างนอกนะ เวลาเรามองออกไปอย่างเงี้ย วิวมันจะสวยดี เอ้าซูซานมาหามา ดูมานั่งเล่นคอมเธอ คุยคุยคุย เมลมาเมลมา ค่าไฟเหรอ
Uh.
หกพันอ๋อผมนึกว่าแปดพันโอ้ easy เลยค่าไฟจ่ายได้อยู่ครับ ทำสามวันก็ได้ค่าไฟแล้ววาดรูปอะ ทำให้ได้วันละสองพันเนาะ นี่ซูซานมาหาผมเฉยเลย
Zisamba. Stulane Yemfko.
เด้อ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  มาเล่นคอมเธอ
Uh. Ooks.
หึ
Zombo Skiba.
เจออุ๊กไปรอบเป็นไงซูซาน
Zubatube. Lavazubi.
หึทำไมเขาทำหน้างั้นนะ
Fumu. Griffa.
ฟ้าฟ้าคืออะไรฟ้าฟ้า
Dwee.
ดูหวีละดูหวี
Roby Physique. Fuzz.
ตาเขาคมตรงนี้ไง มีแบบขนตาข้างบนนี้ จะคล้ายๆกับแอนนาแหละแอนนาเหมือนกัน
Voba. Verpasa Esenoi.
แต่เขาใส่แว่นก็เลยไม่ค่อยเห็นเนี่ยแอน
Shoba.
ตาตาคมเหมือนกันครับ
Bahushu Koibi? Kubu Koiba? Ah. <laughs> Ah, yes.
เขียนตาไปตรงนู้นน่ะเอ้า
Trangela. Grinoy Bars.
หิวข้าว โอเคครับ
Yanibi Yanka.
เดี๋ยวมาอีกทีตอนที่ผม
Sumoy.
ออดิชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
Bobao. Zuma Forb.
พามาดูซูซานเฉยๆนะ เขามาเยี่ยมบ้านเราเฉยเลย
Anna. Flume.
เจ๋งที่สุดอะ
Apollo Chaba.
กลับบ้านมาเรียบร้อย แอนนี่ผ่านครับ ออดิชั่น แล้วก็แอนนาก็ผ่าน ออดิชั่นเรียบร้อยครับ นอนไปดูก่อนว่าวันงานมันเริ่มตอนไหนนะ วันพุธ เก้าโมงเช้า จัดไปนอนก่อน วันนี้มันวันจันทร์ งั้นพรุ่งนี้ผมไปทำ skill นั้นเพิ่มดีกว่า เนี่ยค่า fame มันตก ผมต้องมีค่า reputation ก่อนไง เพราะไม่งั้น fame เราจะตกไวมากครับ เนี่ยหายไปแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะไปทำ reputation กันครับ ให้เป็นสายเขียว เราจะได้ลดช้าๆ fade off อะมันจะได้ช้าๆไง เหมือนกับสเตล่าเขาสเตล่าไม่ลดเลยไหมโคตรเท่ให้เขาพักผ่อนครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ร้านบาร์ของดาราที่เดิม ที่เราไปเล่นวันนิสาเขากันนะ จัดไป วันนี้ก็พักผ่อนกันพวกเธอ ผ่านออดิชั่นเรียบร้อยแล้ว สุดยอดมาก
Yeah. Huh.
ตื่นพร้อมกันเลยพวกเธอ
Aha.
Wissa dib.
Blanca.
ผมต้องฝึก skill ไอ้นี่ไง ก็เลยมาเล่นให้ดูก่อนครับ ลืมลืมเราต้อง research playful emotion ก่อน ให้มันติด
Ah.
playful
Ah.
แล้วเราก็ไปคุยที่กระจกครับ แค่นี้เอง อันนี้ง่ายมากนะ บางคนแบบยังไม่รู้ว่าทำไปตรงนี้ยังไง โอ้โห ฟิตเนสอีกต่างหาก ให้เขากินข้าวก่อนแล้วกัน มันไม่เหมือนกันน่ะ ไปดูน้องสาว
Nah.
เนี่ยทำแค่นี้ครับ ก็ขึ้นแล้ว แต่เราต้อง research ที่ตัวเราเองก่อนไง
Huh?
แล้วก็ไปให้เขาเล่นที่กระจกก็ผ่านครับ มันจะขึ้นทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ research เนี่ย
Barovi. Huh? Oh!
ง่ายมากครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าทำยังไงนะ
Ah, wobble. <laughs>
นี่ผ่าน เราก็จะหายไปแล้ว research playful ที่ตัวเรา แล้วก็ฝึก comedy อะ comedy ไม่ได้อะต้องไปที่ร้านอย่างเดียว ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ในบ้านมันจะมีแต่ร้องเพลงไง ไม่มีครับ โอเค งั้นออกไปพร้อมพี่สาวเลย รอพี่สาวก่อน พี่สาวต้องฝึกสองอันนี้ให้ผ่านครับ แอนนา เอาให้ผ่านก่อน น้องสาวก็จะเหลือแต่ไป comedy ครับข้างนอก แต่เราไปที่บาร์กันอยู่แล้วไง เพราะผมต้องไปเพิ่มไอตัว fame ตัวนี้ด้วยเนี่ย
Boss Moo.
reputation เนี่ย ให้สูงๆเข้าไว้ครับ โอเค แล้วเจอกันที่ร้านครับผมฮะถึงร้านแล้ว ทำไมวันนี้มันมืดจัง หมอกลงเหรอ มืดตึ๊บเลยเนี่ย เหมือนแบบใกล้กลางคืนเลยเนาะ เราก็ถึงร้านเรียบร้อยครับ ก็ให้น้องสาวฝึก skill comedy ก่อน เพราะเราสามารถฝึกที่ร้านได้ tell joke นี่ไง แล้วก็ให้พี่สาวครับ เพิ่ม reputation ตัวนี้ ไม่มีคนเลย คนไปไหนกันหมดวะเนี่ย การเพิ่ม reputation ให้เป็นสีเขียวก็คือต้องแจกลายเซ็นอะไรทำนองนี้แหละครับ มันจะเพิ่มของมันเองนะ
Gelma Jane Bonza.
หรือจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับ fame แต่ fame มันจะอยู่ตรงนี้นะ ถึงเราจะทำห้าดาว แต่ reputation เนี่ยศูนย์ มันก็จะลดไวเหมือนกันครับ
Mopsy. Hey, oops.
Rimple.
เพราะฉะนั้นค่า reputation เนี่ยมีประโยชน์สุดแล้ว นี่ไงมาแล้วนักข่าว
Roby Gloon.
ปาปารัสซี่
Quiff.
ในตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับสำหรับนักข่าวนะ เนี่ยไม่มีอะไรเลย เราต้องคุยกับพวกแฟนๆอย่างเงี้ยแหละ คอยแบบแจกลายเซ็นอย่างงี้น่าจะแจ่ม เฮ้ย ลืมจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เวรกรรม ไฟบ้านตัดนี่ เดี๋ยวสเตลล่าบ่นอีก เพิ่มเฟรมตรงนี้ก็ได้อะ แล้วก็จ่ายค่าไฟก่อน ให้น้องสาวจ่ายก็ได้ ใครมา อ๋อ สองดาวมา ร้อย รถแบบหายไปเลยเนาะ ดูดิ หายไปเกลี้ยงอะ่ะ ผมว่าผมไปเล่นกีตาร์โชว์ดีกว่า นี่ ฝึกเพิ่มเฟรม ตอนนี้มันได้แค่นี้แหละครับ ดาวเดียวอะ่ะ เราต้องฝึกแค่นี้ก่อนนะ ก็ฝึกสักเล็กน้อย ให้เฟรมมันขยับขึ้นมาหน่อยนึง นี่มันลดไวไป reputation ยังทำไม่ได้ไง เฮ้ย หนูกระต่ายขาวมา คุยกับหนูกระต่ายขาวได้นะ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน เริ่มมากันแล้ว ดูดูดู เดินไปไหนนะ เขาไปไหนของเขาน่ะ หนูกระต่าย เอ้า เดินทะลุออกหลังร้านซะงั้น อ๋อเก็บขยะ เด้อ นิสัยดีโคตรๆได้เงินแล้ว แต่เฟรมมันไม่ขึ้นหรอกครับ ยาก พูดเลย ถ้าไม่มีค่า reputation เนี่ย มันจะมีวิธีอื่นที่สามารถทำให้ค่าตัวนี้ขึ้นได้นะ แต่ผมจำไม่ได้ มันได้แต่มันน้อยครับ เฟรมอะ น้อยนิด พวกทำความสะอาด พวกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะขึ้นนะ ทำความดีอะน่าจะขึ้นครับ ถึงว่าทำไมหนูกระต่ายขาวเข้ามาเก็บขยะให้เราเนาะ
Toki
Harpin.
เซฟานี่มา
Boo.
Benoit.
เซฟานี่เขาก็เป็นดารานี่หว่าเนี่ย ดู เขาวาดรูปอย่างเดียวเลยครับ
Oh,
โคตรเก่ง
Pin.
Yes. Oh.
ไม่ให้เด้
Wate.
ฮะ
Risla Kimbar. Hard oh.
ไปงั้นเรากลับบ้านดีกว่าครับ เจอกันที่บ้านครับผม
Sabart.
ถึงบ้านแล้วสเตลล่าเป็นอะไรแก ฮะ โมโห โมโห ต้องคุยกับกระจกตลอดนะ ใครงานแต่ปัตตภีนี้สเตลล่าประมาณนี้ แล้วก็พี่สาวหา donate ของครับ เฮ้ย donate น่าจะดีสุดนะ เอ้ย รู้สึกว่าจะ donate ไม่ได้ด้วย เพราะว่ายังไม่ถึงไง อย่างเซ็ง ตอนนี้ต้องทำงานอย่างเดียวเลยครับ น่าจะเป็นวิธีเดียวที่เราสามารถทำได้ donate มันจะเป็น perk ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น fame perk ตัวหนึ่งครับ ที่เราสามารถ donate ได้นะ ตอนนี้ก็ทำได้แค่ทำงานอย่างเดียวนะ ผมก็จะพักผ่อนและ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนทำงานเลยครับ เพราะว่าทำงานมันจะเพิ่ม fame ไวมาก น่าจะอัพเป็นดาวหนึ่งเลยแหละ แล้วเดี๋ยว part หน้าค่อยไปเริ่มทำ reputation กันครับ ให้มันขึ้นมาสักหน่อยก็ดีเนาะ ไม่งั้นมันจะลดไวเห็นปะลดไวมากเลย จัดไปครับ เจอกันวันงานของแอนนาเลยครับ แอนนี่ผมจะ skip ไปเลยนะ เพราะเขาทำงานพร้อมกันเลยเนี่ย เก้าโมงเช้าเหมือนกันเลยครับ ผมก็จะไปเล่นแอนนาคนเดียว จัดไปครับ แล้วเจอกันที่งานครับผม
Vinaya.
มาแล้ว โอเค เริ่มทำงาน ผมต้องรีบเก็บสองดาวให้ได้ครับ เราค่อยไปทำ reputation นะ มันน่าจะไวขึ้น เพราะตอนนี้เรายังทำ reputation ไม่ได้ไง ไม่สามารถแบบแจกลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยได้ เสียดาย Tell story ก่อน Funny story นี่ ฝึก acting แล้วก็ทำหน้าทำผมเหมือนเดิมครับ ไป เราทำภารกิจพวกนี้ให้ผ่านให้หมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีครับ เอาให้ได้สามดาวเหมือนเดิม
Paranoid.
เอ้า เขามาทำอะไรกันตรงนี้
Kimba Darfy.
งั้นก็ทำมาทำผมก่อนแล้วกัน
Tribs.
โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยไปฝึก จัดไปครับ แล้วเจอกันบนเวทีครับผม
Honka.
น่าจะเป็นงานใหม่นะ นี่ งานที่ผมไม่ได้เล่นให้ดูก็จะเป็นตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย โคตรเท่ อันนี้จะเล่นของซูซานไง จะไม่ได้เล่นของวาเนสสาเขาครับ
Oh, George.
พร้อมแสดงเรียบร้อยดู
Carrie.
แต่งตัวไม่เห็นหน้าเขาเลย
Ew.
มันเป็นโฆษณาแบบสำหรับเด็กไง แล้วก็ต้องเป็นตุ๊กตาครับ นี่ แล้วก็เป็นขายสินค้าเหมือนเดิม ไอ้ตรงนี้เขาก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้น ที่จริงมันจะเล็กกับปิดนั่นแหละ ไปครับ เต้น มีซีนเต้น มีซีนโชว์ product แค่นี้เองนะ สองซีนทำไมมันน้อยจังอะ ผ่านไหมเนี่ยเธอ แล้วดู จำไม่ได้เลยว่าใคร ฮิ น่ารักดีตัวเนี้ย
Ha.
ฮะ ดูข้างหลังสวยกว่า เนี่ย เหมือนกับโฆษณาสำหรับเด็กไง ถ้าเป็นซีนนี้ครับ ฮะ
Oh, yes.
ดูดูดู
Ha ha ha.
ผ่าน ไม่พลาดไม่พลาด จะหมดเวลาแล้วครับ ต้องรีบแล้ว ดูเวลาจะหมด ผมมัวไปแต่งเมคอัพอยู่นานเลยไง เสียเวลาตรงนั้นไปอ่ะ
Ah.
น่าจะเป็นซีดีสำหรับเด็กนะ
Dude.
ไอตัวนี้น่าจะมีขายที่บ้านเราเนาะ
G Nubu Nubu
ฝากเขาร้องเพลง
Zerza Blue Vikaru Oopla Hoople Kimalu Ah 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 Amu Yibsy Bleffy
สำหรับเด็กเลยอะ
Pimboy.
ผ่าน สีทองและเรียบร้อย น้องสาวผมเป็นไงบ้างเนี่ย
Wah!
เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้าน
Nah!
เพราะผมมาเล่นพี่สาวเขาอย่างเดียวไง
Fala Shupti Prodi.
ซีดีสำหรับเด็ก
Griffum
ซีดีสำหรับเด็ก
Neeb. Isha Noibi de Prodi.
ตอนนี้ ลดราคาอยู่
Shishitau de Prodi Criffum Ipim.
ซื้อกันด้วยนะครับ
Criffum Neeb. Hisha Noibi de Prodi.
สรรพคุณต้องมาเยอะหน่อยนะ
Yibs. Prodi de Yibs.
โดดีเดอยีบ เรียบร้อยผ่าน เราก็ได้สีทองเรียบร้อยครับ ไปกลับบ้าน Fame earn กลับมาหนึ่งดาวเหมือนเดิม เป็นหนึ่ง star เรียบร้อย แต่นะ เตล่าผมเป็นไงบ้างเนี่ย ผมต้องรีบให้สเตล่าเขาเลเวลสิบไง จะได้ให้พี่สาวเขามาทำแทนครับ เหมือนมาวาดรูปแทน fame จะได้ขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เขาไม่มีอะไรทำเลย ก็กลับมาเป็นหนึ่งดาวครับ เหมือนเดิม คราวนี้ผมไปสายนี้แล้ว เพราะว่าสายนี้มันจะทำให้ตัว fame เราลดน้อยลงครับ ลดช้าลง ก็จะไปฝั่งนี้ดีกว่า ข้างบนสุดอะ เราค่อยไปทำอันนี้ที่หลังไง ตอนนี้มันไม่ทันครับ เอาสปอตไลท์นี้ไว้ก่อน จึ๊บ อันที่สองเราก็จะสามารถ skip audition ได้ครับ แล้วก็รอน้องสาวก็จะจบ part นี้กัน เตล่าต้องรีบเลเวลสิบนะเธอ ครั้งหน้าต้องทำงานแบบหนักๆแล้วแหละ จะได้มีค่า reputation สักทีไง ตอนนี้มันยังไม่มี น้องสาวกลับมาแล้ว ร้อยห้าสิบ คือถ้าเราไม่ไปแสดงเองอ่ะ มันก็ได้ดาวหนึ่งเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย เอาฝั่งเดียวกันเลย ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนที่หลังตอนเราเป็นห้าดาวครับ น้องสาวก็หนึ่งดาว พี่สาวก็หนึ่งดาวเรียบร้อย สวยงามที่สุด วันนี้ก็เสร็จครับ สำหรับการทำงานสู่การเป็นห้าดาวของเรา มันจะยากหน่อยไง เพราะว่ามันมีหลายคน ผมดูแลเขายากหน่อย ครั้งหน้าผมจะเอาให้เป็นสามดาวให้ได้ครับ แล้วก็ค่า reputation จะมาดูกันละเอียด part หน้า เพราะว่าสองดาวปุ๊บ เราสามารถเริ่มแจกลายเซ็น เริ่มคุยกับปาปารัสซี่ได้แล้ว เพื่อจะหาข่าว วันนี้ก็ไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย เอ้า เอ้า ไอตัวข้างบนมันไอ้นั่นเยอะไง เดี๋ยวมีปัญหาต้องออกกำลังกายอีก ให้เขากินสลัดเนี่ยแหละ น่าจะดีสุดครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ เจอกันครั้งหน้า ลุยงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันสำหรับแอนนี่และแอนนา วันนี้ลาไปกับแอนนาเหมือนเดิม กำลังล้างจานด้วย จบกันเลย ดาราห้าดาวเรา ดู เอาพังอีก นาย ใช่เรื่องไว้เนี่ย